ครับ ตัวฐานสีเขียว ตัวฐานไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ อันนี้ก็ เป็น ที่กดแป้งนะครับ ตัวนี้ก็เรียบเนียนไม่มีตำหนินะครับ ตัวนี้ในส่วนของ ถาดก็ลูกค้าไปลอกฟิล์มออกได้เลยนะครับก่อนใช้งาน ที่รอยปากกาสีดำเขามาร์กไว้ให้นะครับลูกค้าก็เอาไปประกอบกับตัว บล็อกสีขาวตัวนี้แล้วก็ ต่อเข้า ฐานนะครับเขาเจาะรูไว้ให้แล้ว4รู แล้วก็มีน็อตให้4ชุด ครบนะครับ ส่วนตัวนี้ ก็เอาไปประกอบ ใส่ช่องนี้นะครับ แล้วปลายสุดก็ดึงสปริงขึ้นไปนะครับ สปริงเขาติดตั้ง ด้านล่างมาให้แล้ว เหลือด้านบนที่เราต้องไปเกี่ยว ส่วนตัวนี้ก็เป็นมือโยกนะครับประกอบกับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเขาจะเจาะรูไว้ให้2รูเอาไว้ใส่ขาด้านหน้านะครับ น็อตมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อุปกรณ์ครบถ้วนนะครับสินค้าไม่มีตำหนินะครับ พร้อมส่งแล้วครับ